ลุย
ตัว หนึ่ง สอง สาม
สองตัวสาม
อึ๊บอ๋อตัว มันบักไงคุณน่ะ อืม <laughs> ตัวโดเฮ้ย หนึ่ง เด็ก
ต้องมาบีดินออก
เหนียว
สอง โอ้ ที่จริงมันหลายได้อยู่นี่มันฝังดินซื่อๆเนาะ
ใช่ฝังดิน
ปานเป็นพลานอยู่คือกันเลยนี่
สวัสดีครับของผมบาวเคสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้าวันเสาร์ที่ไหนที่เจ็ดเนาะ
เจ็ดธันวาเดือนส่งท้ายปีขอให้สิ่งดีอยู่กับปีนี้อย่าไปนำปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
พากันมาเบิ่งหอยเข้าไงอีกมื้อนี้ ที่เจอหลายๆคือเมื่อหันนี่บุต้องมาลุ้น
เป็นยัง
หอยเข้าไงใช่ไหม
อ๋อพี่น้องมือนั้นบอกเตรียมให้เอากระสอบมานำ เจอหลายๆจะได้มีแนวใส่ สำหรับบ้านสติ๊กถ้าเราเตรียมมาแบบนั้นนะมันขี้ซวยพี่น้องจ๋า เราเตรียมเท่าแต่กระม่องกระของเราเนี่ยแหละแต่ถ้าเจอก็ไม่ใช่ปัญหา ใส่ ถอดเสื้อถอดอย่างใส่
มีที่เอามืออยู่
แม่แต่ถ้าตั้งใจเตรียมมาเนี่ยมันขี้ซวยได้ บ้านสติ๊กเพิ่นถือกันในเรื่องนี้
เจอหน่อยนึง
มาแล้วก็เจอละ มาจุดเดิมจุดเก่าเฮา
มีแต่หอยเชอรี่ได้แต่ว่า
บ่เอานี่บ่เอาอันก็ได้ ระวังถือปากมัน มันจะเป็นแผลมันจะเก็บมาเฮาได้บ่นาน
ต้องใช้เสียม
ใช้เสียมบอกเพียง
เสียมให้อยู่พูด
นี่ดิ
จริงๆก็เป็น
ใช้เสียมคุณให้ห่างๆง่ายขึ้นรถ ห่างเข้าไง มือน่ะคอมเมนต์ถามว่าโมเมนต์เปลือกมันบ่ตัวมันจ้ามันฝังตัวอยู่เห็นบ่พี่น้องจ้าน้ำแห้งหอยเชอรี่แต่ก่อนมันก็อยู่ในน้ำแหละพอน้ำแห้งมันก็ฝังตัวลงไป
มันมีตัวอยู่เลยนี่
ถ้ามันตายมันสิบ่มีฝา
มันจะบ่มีฝา
แม่ เลาะไปตามคันนานี่น้ำแห้งมันก็ลงมาฝังตัวหรือมาขอนมาเข้าไงเข้าเบ้า ลงไปในดินนี่จ้ะเห็นบ่มันฝังได้เห็นบ่เนี่ย เห็นหลังมันน้อยๆ แล้วก็มีพี่น้องหลายคนถามมาว่าบอกเคนสติ๊กไปหาบ่องใด ทางไปเรื่อยแต่ละมือค่ะ
เลาะไปน้ำทุ่งไร่ทุ่งนาแหละ
บ่มีหมายดอกเลาะไปเลย
บางให้บางนาก็เจอบางนาก็บ่เจอ
เผื่อสิเจอกับพ่อแห้งดอก
หาไปเรื่อย
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวขึ้นไม่เห็น
คือถ้าสติ๊ก นี่ เห็นงัวเตะขึ้นมาบ่นี่งัว
บ่ย่านงัวบ่ แนมหน้าอยู่เด้
เป็นหยังดอก พระเจ้างัวบ้านเฮาห่างกับเจ้าเลี้ยงน้ำคนโอ้โห นี่นี่ มันอย่างนี้งัวเตะขึ้นมา
โอ้แม่นอีหลีมันเป็นหลุมนี่เด้นี่เด้บ่แม่นบ่นี่ให้เบิ่งดู
นี่อะไร
นั่นแหละนั่นแหละอันนั้นอันนั้นแม่นอีหลี
มันสิ อยู่ในหลุมเด้ ใหญ่แท้เห็นเนาะ
ให้เบิ่งดูบ่นี่ลอง
อืม
เผื่อบางตัวมันฝังลึก
ต้องเบิ่งหลุมมันนำเลย
ที่เดิมนี่นะลองให้ดูดิ นี่นะ
อืม
พอดีทำบอกเขียนสติ๊กแนมเห็นแล้วตอนหน้าปุ๊
อืมเห็นหลังเลย
นี่เสียงดังไหลแม่ดังถังดังสิฟูฟู
กินเนาะไอ้ไปไหนเห็นเลย นี่หลายอยู่สติ๊ก
หลายอยู่อ่ะ
อืมไปฟังฟัง
ที่ไหน
นี่ดิ
เปิดให้พี่น้องเหมือนกับคักปุ่นก่อนนะ มันทำสิได้ช็อตเด็ดคือมือหันอีกเนี่ย
อืม เข้าไงเลย
โอ้ยนี่หนึ่งสองสาม
เข้าไงแล้วก็จะอยู่ไปแบบนี้นี่ดิ
ฮันดิฮันดิฮันดิ
นี่นี่ก็อีกสองตัว
เอาเปิดหญ้าก็เปิดหญ้าเกณฑ์เปิดหญ้าเรียบร้อยแล้วมา
อีกตัว
ลุย
หนึ่ง สอง สาม
นั่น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 
อืม
เดี๋ยวเขาตีว่าบางตัวมันอยู่ลึกเด้
สี่
ต้องจิ้มจิ้มเบิ่ง
อืม สองนี่
สอง สองตัว เต็มกระมงก็เอาวะมือนี่บ่ได้ปานมือนั่นกันเนาะ
สะสมไปเรื่อยๆ
แม่น ติ๊กผึ่งไว้อยู่
อืม
ได้ได้ ผึ่งไว้ใน
เมื่อก่อน
กระสอบในบ้าน เวลาเขาง่ายขึ้นมาแบบนี้ค่ะเหมือนมันเปียกค่ะเหมือนมันสิไต่แต่เราต้องเอาไปผึ่งไว้ มีไหมโอ้มีมี มีไหมจ๊ะ
นี่ดิ มันลงไปอยู่ในหลุมนี่สติ๊ก
ฮะ ใช่บอก
แน่นอนนี่หนึ่งสอง
ที่ใด
นั่นเอง
โอ้บุพี่นะ
มันเข้าลึกขนาด มีจักโตเลย สุดอ่ะ
นึกว่างูปู หอยด้วยนี่ปูตัวใหญ่พร้อมดู
นี่
ดิ
น่ะ
อ๋อผมดูมันจะตัว
ตัวเดียว แสดงว่ามันเป็นตมตรงนี้รูขนาดนั้นเพิ่นลงไปด้วยนะ
อืมฮันดีฮันดี ฮันดีเห็นยังอันนี้ฮันดีโอ้ย
หอยรถเกี่ยว
หอยรถเกี่ยว
ไปคันต่อไป เห็นหลังเพิ่นแล้วเห็นหลังเพิ่นแล้ว นี่ดิ เฮ้ยสอง
สองตัวสาม
อืม
เขี่ยเขี่ยบังดูแบบนี้ ทางพี่ดี ดินซุ่มๆจิ เห็นบ่ขึ้นอ้าย เปลือกบ่หรือตัว เฮ้ยตัวน่ะ ค่อยเอา
เปลือกหรือบ่
เปลือกแหละ
แม่นเพราะว่ามันกรอบโพด
เนาะ
โอเคไม่ได้เสียบแหงขนาดนั้น
ระวังระวังแก๊กแก๊ก แก๊กแก๊ก
ตัวน้อย
น้อยก็เอา ดิ เอา เจาะมาอีกทางพี่ เปิดหน้าดินนั่นแหละนั่นแหละเออดิอุ้ย สองโอเคเห็นแล้ว
เนี่ย
สาม สี่ นี่ดินี่ดิอีกตัวหนึ่ง
ข้างบน
เออค่อยๆค่อยๆ
นี่
นี่ อุ้ยพี่ดิตามมาเลยเอาเซาะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเอาออกเด้อเปิดมันก่อน
อืม ไป
เปิดก่อนเซาะมาเซาะมา มันอาจจะอยู่ลึกเขาง่ายขึ้นก่อนเขาจะเจออีกเนาะ
อืม ไงกันนี้ไปก่อน ตัวแรกก่อน อืมว่าเถอะหนึ่ง สอง เลือก เฮ้ย
อ้วนขนาด เปลือกบอก หรือตัว
น่าจะเป็นตัวเด้
เออตัว เสาะบังดูนะ
ยังมดนี่
นี่ดิ
ดินซุ่มๆ นี่จากตัวป๊าตัวเดียวตัวใหญ่มาก
แม่น
คุณเนาะ
ผมอีลี่เลย คือเบาๆบ่กิน
เบาตายแล้วมั้ง
เนาะ เป็นหรือตาย
เปลี่ยนไปที่นักตึงไง นี่
สรุปแล้วได้ตัวอยู่นี่ สี่
หมด หมด สี่ห้าตัว โหไปคมมันอยู่ใต้ดินเห็นไหม
มันอยู่ใต้ดิน เด็ก ปวกอีกตัวนึง
โอ้ยตายแล้วนี่
เอาบอกเปลือกบอก
เปลือก นี่ตัวนี้ มันอ้วนแน่นอน เป็นฝังตูคักขนาดเลย <laughs> มันดิ อ้วนอ้วน
ใส่เข้าไปอีกดูในนี้ เผื่อมีอีก ที่เป็นหลุมแบบนี้นะ เออ บ่มี
อืม อืมอ้วนนั่นนี่
โอ้ยบักใหญ่
เนี่ยเอาเลยไปดูข้างล่างมีอีกเนี่ย
เปิดเบิ่งแบบนี้จ้ะบางทีเขาก็แนมบ่เห็น มันอยู่ในคันนาฮกๆ
นี่ตัวนึงนะ
มีบ่
มี
อันนี้
มีจักโตตัวนั่งง่ายเลยแล้วก็จะเห็นหลังคนแบบนี้เลย
หรือไม่งั้นมันก็จะเป็นหลุมอยู่
เป็นหลุม
อันนี้ทัดไปค่ะแม่นี่ หนึ่งหน่วยหรือหนึ่งตัวบัว
ตัวใหญ่มี นี่แบบนี้มี บ่มีมันชื่อมาตายแล้วเดี๋ยว
อ่ะเราใส่ไปเดี๋ยวไปโตะมาเสียมถือให้ เลาะไปทางภูตามคันนานี่แหละ
นี่นี่นี่ โอ้โห
บกองกันคือมือหันเนาะ
ผมใช่ครับ
<laughs> นี่แหละพี่น้องหาอยู่หากินแต่ละมือค่ะ มันก็บ่ได้ว่าสี แบบว่ามือหันหันมันหลายอีหลีเด้มือนี่ก็หลายอยู่แต่มันหักบ่ได้กองกันอยู่
หลายเลย อืม
นี่ มันอยู่ปะปลายไปเรื่อยๆเลาะหาไป
อืม
นี่ไปเลาะไปอีก เออแถวนี้ดีแถวนี้ นี่ดิแม่นบ่หรือบ่แม่น นี่ก็คือ น่าแม่นอีหลี สติ๊กนี่
อืม ตาดีครับ
เก่งเด้
ช่วยกันเบิ่งเลย
เห็นเด้ มันจะเป็นแบบว่ามันเป็นไข่อยู่นะ
อึ๊บ โอ้
สวยเนาะ
สวยเลยเหลืองเลยตัว
อืมสวยเหลืองตรงนี้
เต็มดีขนาดเลย
อืม นักแล้วบ่เคนว่าสิเต็มเลย
เต็มเลย
สติ๊กสิขัวไปนี่นี่ดิ ลึก
มันอยู่ลึกเลยตอนนี้
มันอยู่ลึกอยู่ดิ
ให้ส
ขุดลงบักลึกเลย
ให้สติ๊กขัวมาเคนขัวมัน อันที่ซับ
<laughs> เอาเปลี่ยนกันเป็นตากล้องแต่ติ๊กก็อยากมันมือคือกันเลย
การเปลี่ยนกัน มามาให้สติ๊กลุยบาทนี่
อยู่ลึกเนาะ เป็นหรือตายแล้วตัวนี้ นะบอกเคน
ขึ้นมาเบิ่ง ขึ้นมาลุ้น เป็นแน่น แต่ถึกเสียง
อืม ถึกเสียงแบบเป็นยัง ถ้าถึกเสียงเลยต้องเอาไปทำกินเลยนี่เด็ ตัวบักใหญ่เลย อีกตัวนึงว้าฝังอยู่ลึกขนาด
ซ่อนกันอยู่ลึกขนาด ข้างล่างดินยังชุ่มเลยนะ
แม่
ผมพอแหละลงลึก อืม เล็กหน่อย
นี่เจออีก
นั่น
เนาะ เป็นเล่นนี่
เป็นแล้ว
ไป กระมง
กันไว้ เจออีกนั่นน่ะ โหไปเรื่อยๆ <laughs> ดินเหนียว
โอ้
ดินเหนียว มันจูบ ก็มีไปอีก
ได้ละ
ด
ดี
ี
สามแล้วอยู่นี่ ไปอีกพี่ทางพี่
หัวไปตรงนู้น ติดโขไปเรื่อยๆนี่ดิ
นี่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  เจอแล้วแก๊กแล้ว
มันแก๊กเลยกับแม่นเพิ่นแหละ
นี่ดิ
อืม นั่นฝังดินครับเปอร์เซ็นต์การเพิ่นรอดสูงเลยแหละพี่น้อง แต่อยู่แบบถ้าว่าเพิ่นลอยๆอยู่อ่ะยังมีห้าสิบห้าสิบ
แห่งตายวัวเหยียบ
ใช่ ถ้าอยู่ใต้ดินจังไดก็รอด
เมื่อกี้เนี่ยก็ยังเจอตัววัวเหยียบเป็นตะเตะ
งูหลายช่วงนี้
เพิ่นมาเลี้ยงวัวใส่วัวก็เหยียบได้น้ำหนักมันหลายเนาะ
ใช่ใส่ถุงให้ถุงหน้าอิชุบ ดูมันมีแน่
บ่เห็นบ่เห็น
เขาไง
หาก็หาก็
เราไปฟังพุ่นแบบนี้
นี่นี่นี่
เด้เด้
แก๊กแก๊ก
ว่าแล้วก็เจอรถ แก๊กแก๊กกัก ใส่ใส่แก๊กแก๊ก
นี่ดิ
อึ๊บอ๋อตัว มันบักไงคุณน่ะ อืม <laughs> ตัวตรงเฮ้ย ปึ๊บ <laughs> แน่นขนาดเลยนี่ อืม
เจอ แรง นี่สิได้ ฮึบ ปุ้ย ดินเหนียวเหนียว นะ
บล็อกไงฟู <laughs> เต็มกำ
สะใจเนาะ นี่ไหม
ใช่ ไม่มีเนี่ย
มันแข็งบ่แข็งพี่น้องเอ้ยเสียมคมๆจนจิ้มจนบ่ลง
<laughs> ตุบตุบอยู่
อืม
อืมอืมแม่นแน่นั่น
แม่นเลย
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่ ดิ คุ้มค่าแต่ละตัวครับ <laughs> ดินเหนียว สองแล้วตรงนี้ แต่ละหลุมก็ธรรมดาเลย นี่คือกะกะอีกไหม
นี่
หาหอยเข้าไงเนี่ย
เจอแล้วเจอ
ขัวไปแบบนี้แต่ถ้าเราเจอเป็นเพื่อนอยู่หลายๆเป็นหมู่คือรอบก่อนนะก็ฟุกไปอีกแบบนึงเนาะ
แม่น อันนั้นเลย
กินง่าย
อันนั้นน่ะฝังบุลึกเห็นแบบ
เขียวเลย
แม่น แต่อันนี้บ่เห็นเลยนี่นี่เห็นบ่
นี่ฮะต้อง ขุดเอานี่ดินมันเป็นแบบนี้
บ่ได้เห็นเลยแบบนี้
ฮะต้อง
อืม
ขัวเอา
พี่ดาว
หมูปอกไง
ครัวหอยของแท้
อืม นี่ฮะสอง คุ้มค่าแต่ว่า นี่ สามแล้ว
ดูถึงนี่จะบอก
สามหน่วยใหญ่
เป็นดอกเค็มซับเนี่ยเนาะบ่เค็มเนาะ
โอ้ไปแล้วแหละ
จุมืออยู่
ดินแข็งแข็งแห้งออกแห้งหลายแบบนี้ ซับเลยเดี๋ยว แล้วก็มุมนี้ ดินแข็งแข็งเลย นับมือแล้วเนาะ
มือเลย
นับมือแข็งเรื่อยๆแล้วดิน อืมเดี๋ยวติ๊กหาต่อป่ะ สติ๊กภาษาติ๊กเจออีกสองนะ
เจอสองหน่วย
แดดขนาดเลยตอนนี้
เด็ดเด็ด
ในกล้องเขาเจ๊งขนาด
เด็ดเป็ดเก้าโมงนี่แหละนี่ดิ
จะเสียพัตตา มันภาคเลย
มีอีกตัวนึง รู้สึกว่าซับตัวนี้แต่ติ๊กซอกไปแบบนี้ หนึ่งหรือสอง หนึ่งหรือสองโอ้ยสองบอกเคนเลย
สองหน่วย มีสองหน่วยติ
มันอยู่ลึกไง เออนี่นี่นี่ เด็ดเนาะเห็นบ่
หนึ่ง ดิ
ต้องมาบีดินออก
เหนียว
สอง ไปทางดินในห้วย
<laughs> นัก
นักเด้ อย่าว่าแต่เอากระสอบมาใส่ เอารถมาใส่พอแล้วไงเอาแต่ดินเนี่ยบบี้ออก ไปไงมาก็สร้างบ่เจอกบของไงนอนถึงดึงน้ำกันเนาะ อีดีนะ
ง่ายแท้
ห้วย อะไรก็เป็นไปได้นะจ๊ะคนหมาถึงคะนาพี่น้องเอ้ย พี่เสาะขึ้นคะนาก็เจออยู่คะนาพี่ มันขึ้นบ่สูงหรอกวะ ดิ นี่ นี่อีกหน่วยหนึ่งนี่เหลืองๆนี่
โอ้
ดิ โอ้ ที่จริงมันหลายได้อยู่นี่มันฝังดินซื่อๆเนาะ
ใช่ฝังดิน
ปานเป็นพลานอยู่คือกันเลยนี่
นี่
ดิ
เจอนี่ก็หลายเลย
นี่เด้นี่เด้แม่นบ่นี่
แม่นนะฮะเป็นหลุมดิฮะ ลองดู แม่นอยู่บ่
นี่นะ นี่เนาะ แม่นดีบ่ แม่น นี่ไง นี่ดิ
หลุมนึงนะ
เอาพื้นเลย
โคนดิน นี่ดิดิเห็นหลังมัน
รูอะไรดิ ใส่
นี่ไง
โอ้ย
หอยได้นั่น
หอยนะ ที่ยังไม่เห็นนะบอกเคน มันบ่ซับพร้อม เบิ่งรูอะไรพี่เลย รูอะไร
ปู ปู
ปูโอ้
ปูกับตัวน้อย หอย
ลึกขนาด
<laughs> ฝังโตลงไปฮะ
อืม อืม ต้องขุดขนาดนี้เลยเหรอ ถึงเจอ
เข้าไงของเทครัวหอยของแท้นี่
<laughs> เจอมือหันเลยเห็นหลังไวๆเลย
<laughs>
จิ้มเอาจิ้มเอาอันนี้ไว้
เขี่ยเอาเขี่ยเอา
เด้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 
น่าน่าน่า เห็นตึ๊บเนาะ เจอแต่ละหน่วยก็ คุ้มค่าเนาะ
คุ้มคุ้ม
หน่วยใหญ่ หลาย หาอยู่หากิน
มือนี่กินบกมือนี่
ไม่กินบก
<laughs> มือนี่กินบก มือใหม่จะไปกินน้ำ พักก็กินน้ำมือนี้เนาะ
กินปลา กินหอย
กินน้ำคือหาปลา กินบกคือขัวหอย
<laughs> หอยขัวกบ
ทางนี้คือ
เลาะกลางทุ่งนี่หอยรถเกี่ยวเหยียบ
เป็นหรือตาย
เป็นหรือตายรถเกี่ยวเหยียบนี่สติ๊ก
อุ้ยยังบอกเห็น
อุ้ยยัง
ดิ
ดิ
นี่ดินี่ดินี่ตัวนี้
นี่เห็นหลังเลย ต้องลุ้นตัวนี้
รถเกี่ยวเหยียบ เป็นหรือตายแล้วบ้านี้
เป็น
เป็น
นังตึงอยู่ อืมจัง
เป็นบอกเห็นสิ นี่ดิตัวนี้กะ
รถเกี่ยวเหยียบหอยล้อรถเกี่ยว
ลุกลงไปเลย สองบอก เอานี่ตัวนี้ก่อน
อ่ะตัวนี้กัน
นี่นี่นี่ดิ
สองอีดี เป็นมาทางไหนสติ๊ก
โอ้ยปานมือหันอีกแล้วแบบนี้ บักหลายเลยพี่ดิ ว่าไม่เต็มนึงบ่น้ำร่องนี่
ต้องเบิ่ง
น้ำหอยรถนี่
แต่มันถึงเห็นง่ายอยู่เลย สี่หน่วยก็ได้กลางถนน กลางล้อรถเกี่ยวนะ อยู่ไปทั่วดีเนาะให้นี่เนาะ
เลย
เขี่ยเขี่ยเขี่ย ใต้ฟางพี่น้อง
มันอยู่ใต้ฟางเนี่ยมันจะติ๊กเขี่ยฟางออก นี่เด็
นี่
ผู้ลูกขี้เหร่อยู่แบบนี้นี่เด็
นี่ หลังใช่ไหม
พี่เด็ พี่เด็ สามสี่หน่วย อืม
ขึ้นมา
อืม บ่ฝังเลยอันนี้เอาเอาฟางถมเจ้าของเลย โอ้ตัวนี้ตายแล้ว
สามหน่วย
สามหน่วย เออแม่ตายแล้วฝาเปิด
อยู่ใต้ฟางก็มี
โอ้ หอยใต้ฟางอันบ่แม่นกบ <laughs> มันมีแต่กบหมอกใต้ฟางอันนี้หอย หอยใต้ฟางนี่ดิ ตายแล้ว
เขี่ยใต้ฟางจะได้ เขี่ยไปเรื่อยๆ
ได้สองไงเลยเนาะ ตัวนี้
ฟางถมไว้ ถูกเด็ด
ถ้าบุญเคยไปเขี่ยวฟางออกค่ะบ่เป็นอย่างดอก ไปเขี่ยวฟางออกเลยเปอร์เซ็นต์
ถึกเด็ดเผาด้วย
ตาย อือหือ
ตัวตายก็มีตัวเป็นก็มีใต้ฟาง โอเค เอาหาทุ่งนาแบบนี้แหละ หาไปเรื่อยๆพี่น้องบอกไปได้อีดีว่า มันหลายหรือบ่หลายแถวใดมันหลายฮะนะ
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้นี่เด้
เห็นดิ เขี่ยไปพางไป ตามภาษา
ตามภาษาเด้ อึ๊บ
นี่
เด้
เหมือนปากไง
กองไปก่อน
แน่นหลายถือกันนาทีแตก
<laughs> ลืมลืม
เมื่อกี้ก็ขัวเลาะไปแถวนี้แล้วก็หามอ้อมขึ้นมา
หมานคือเกามือนี่กะ ล้นกระมองอีกแล้ว
กระมอง
แต่สติ๊กเอาถุงมานำจ้ะ
แม่
นี่มีถุงอยู่ในกระเป๋าสติ๊กนี่
ทำจะได้สองกระมอง
ทำได้สองกระมอง
ขึ้นมานี่ขึ้นกระมองก็เต็มกระมองไปแหละ
อันนี้ กระมองของบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยกระมองได้บ่แม่นกระข้องเด้
ไง มองไง
โอ้ โอ้ยหมานอีกแล้วมือนี่ แต่หากจะรุ่นที่ว่าเอากระสอบมาใส่บ่กล้าถือพี่น้องย่ำคำเดิม ยันมันบ่หมาน
เออหวาน
เออ
แบบนี้แหละ แต่มันสิเจอบ่เจอเนาะ
แม่นหาอยู่หากินกับแม่นอยู่ดอกเฮาก็ต้องมีตาหวังได้แต่มันก็บ่เสมอไปได้เนาะ
นี่เอาเตรียมไปเฉพาะที่
อันเด็ก เอ้า
พอเอามาได้พอ เอาครับ
บัด
แบบนี้ก็สิพากันเมือแล้วเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้าใจตรงกันญาติกันว่าพี่น้องเอ้ย
คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า